คอมโบ คอมโบ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเลือกซื้อผักที่ตลาดนัดนะครับ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ซุปเปอร์มาร์เก็ต เพื่อที่จะมาทำซาซิมิน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่นี่นี่ผักที่ผมอยากกิน โตเมียว ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่า ผักที่ผมจะเลือกซื้อในวันนี้นะครับ ก็มีพริกขี้หนู กระเทียม ผักชี มะนาว ปลาที่ผมเลือกใช้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอน เอาไปทั้งหมดสามแพ็คนะครับ อ่าวันนี้มีซาซิมิ แซลมอน น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ผักเครื่องเคียง เรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ มาลุยกันเลย หืมละมุนละไม สวยมากเลย หืม อืม คอมโบ คอมโบ นุ่ม เด้งสู้ลิ้น คอมโบชุดหนึ่งไป โคตรแซ่บอะ เผ็ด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  ทำใจแป๊บ เผ็ด คอมโบคอมโบ จะรอดไหมเนี่ย บายบาย